ກາບສະບາຍດີ ກາບສະบายดีเนาะมื้อนี้เฮาสิมาหยัง
ตามหา
มาเล่นมาตามหาต้นหมากเหมาพี่น้อง ตามหาต้นหมากเหมา อยู่วัดพุทธเราเนาะ หมากเหมาว่ามันสิได้สิน้อยบ่ปานใดปานใดเฮามีภารกิจเฮาอยากกินหมากเหมาว่าจ้าเนาะ
ชม
เฮาอยู่เมืองปากเซเฮาบ่ได้สู่กินพี่น้อง <laughs> เฮาบ่ได้สู่กินนะเฮาอยากไปเบิ่งต้นนะหรือว่าอยากไปเก็บมันเนาะว่าหรือว่าอยากไปเบิ่งต้นมันว่ามันเป็นหมากบ่ปีเนาะเพราะว่าปีกายเฮามาถ่ายเทื่อหนึงเนาะปีกายเนาะ เฮามาถ่ายแล้วเฮาเก็บเอาไปกินตำส้มโอ้หลายหลายเนาะเก็บเนาะ
ไปตามหา
ไปเบิ่งนำกันพี่น้องไป ตอนนี้ก็ <laughs> เฮากำลังย่างเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ค่อยค่ำยามแลงพี่น้อง ค่อยค่ำยามแลง เก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งนะว่าให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ ท่านผู้ชมสิเห็นเนาะนั่นแม่น แกรนด์โฮเทลของ ฝั่งปากเซพี่น้องอันนี้เป็นฝั่ง ข้ามขัวมาเนาะ สถานที่ภูสะเลาพี่น้อง ภูสะเลาท่าน ผู้ชมก็อาจสิหลายคนก็สิฮู้เนาะ เพราะว่ามีหลายคนเอาคลิปเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังมาลง ไปตะกี้ยังก่อน วันนี้มากับเบคิวสั่งพี่น้อง ตามหาต้นคิวต้นอีหยังนี่คิว อุ้ย มาอีหยังนี่ โอ้กินบ่ไหลเนาะ
ครับพี่
อันนี้เขากินบ่ไหลพี่น้อง กินบ่ไหลเนาะทานผสมเนาะแล้วเฮาสิไป มันมีต้นหมากเหมาอยู่เทิงแล้วเฮาไปเบิ่งนำกันพี่น้อง มีต้นหมากเหมา ระวังได้ตะกี้ล้มได้ อย่าสเต้นมากดิ ขาหักไหล เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ไปเบิ่ง <laughs> บ่ขึ้นไปบ่ขึ้นไปมันสิลูก ต้นหมากเหมา โอ้ย <coughs> มื้อนี้ก็แดดเนาะ มีคนออกมาออกกำลังกายหลายเนาะ ภูสะเลาพี่น้อง ข้ามขัวมาแต่ปากเซก็ประมาณ2หลักเนาะ2หลักกว่าๆพี่น้อง2หลักกว่าๆก็พอดีฮอดภูสะเลา แล้วเฮาสิไปเบิ่งหยังคิว
ไปเบิ่งต้นหมากเมา
ไปเบิ่งไปครับ ไปเบิ่งต้นหมากเหมา ว่ามันเป็นบ่ปีนี้เพราะว่าปีกาย
นี่คว้าทางมา
เฮาไปกินกับแจ่วเนาะ
เนี่ยพาคว้าทางมาพ่อ
กำลังก็คว้าทางมา
หัวใหญ่ใหญ่ให้พี่น้องเบิ่งให้พี่
เนี่ยขัวเนี่ย ขัวข้ามปากเซเนาะ อันนี้เป็นดินลาวพี่น้อง <laughs> ถามว่า
ให้เบิ่งอยู่เทิง ปลาเต็ม ให้เบิ่งอยู่เทิง
ถ้าว่าฝั่งนี้คือ อาจจะเป็นของไทย คันว่าเขตเอานั่นเนาะ เอาแม่น้ำของเป็นเขตแดนก็สิเป็น <laughs> ฝั่งไทย แต่ว่ายังเป็นฝั่งลาวอยู่ กะไปมาสบายพี่น้องเอ้ย ข้ามน้ำของมาเนาะ แขวงที่ติด เอ้า แขวงที่ข้ามขัวไปก็คือเนาะ จำปาสักกับอันนั้นเนาะ ไชยบุรีเนาะ ฝั่งข้ามน้ำของไปเป็นแผ่นดินลาวก็มีสองแขวงเนาะ อันนั้นก็บ่ได้เป็นคือแถวหนองคาย สะหวันนะเขตจังซี่ก็ เป็นข้ามขัวไปฝั่งนั้นก็เป็นดินไทยเนาะ แต่ว่ามีแต่สองแขวง ไชยบุรีกับแขวงจำปาสักเนาะพี่น้อง เมืองโพนทองเนาะ เป็นฝั่งลาวพี่น้อง แต่ว่าก็ต้องได้ข้ามขัว ได้ข้ามขัว ข้ามน้ำของเนาะ
ท่อน้ำก็ใส่
หือ
ท่อน้ำก็ใส่
บ่อนใดบ่อนเฮาไปเก็บ
พู้น
ปะ ย่างไปนำกัน มื้อนี้ก็ฝนตก ฝนตกได้ประมาณ 4-5 วัน มันก็ยังมีน้ำอยู่เนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาถ่าย MV เนาะ ขอฝากเด้อพี่น้องเด้อ
กดไลค์กดแชร์
FC ที่น่าฮักทั้งหลายเนาะ เข้าไปรอฟังเนาะ รอเบิ่งเนาะ รอเบิ่ง MV ของข่อยเนาะ ข่อยสิปล่อยออกนี่แหละ ในมอๆ นี่นะเนาะ ตอนนี้ก็กำลังเฮ็ด กำลังซ้อมเพลงอยู่พี่น้อง เพราะว่าว่าสิปล่อยออกแต่ก่อนสงกรานต์ไปแล้ว มันก็เป็น เพราะว่าแขวงจำปาสักก็เลยแบบติดโควิด ติดโควิด
นี่ แกะออกไปเลย
ติดโควิดก็เลยว่าเขาปิดล็อกดาวน์เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยว่าบ่ได้เฮ็ดเนาะ ไปมาหาสู่กันยาก ก็เลยว่าบ่ได้เฮ็ด แต่ว่าตอนนี้ก็เพิ่นก็เปิดให้เนาะ บางหมู่บ้านหรือว่าบางเขต เปิดให้ไปมาหาสู่กัน อันนี้ก็ได้มี
นมเว้ย
โอกาสได้มาพากัน พาเอคิวซังมา พาเอคิวซังมาออกกำลังกายพี่น้อง เฮือนก็บ่ได้ไกลเนาะ ข้ามฟากนั้นไปเนาะ อยู่ข้ามขัว
เด้ทุกคน
เฮือนแถวแกรนด์เนาะ แกรนด์โฮเทล แขวงจำปาสักพี่น้อง
อยู่หั่นบ่
เพราะว่าปีกายเฮาเคยปล่อยแรดเนาะคิวเนาะ
ปล่อยแรดอยู่
ปีนี้เฮาบ่ได้ไปหลัก 14 เนาะ บ่ได้ไปซื้อแรดมาปล่อยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแต่ละปีก็ อยากตั้งเป้าหมายกับตัวเองว่าอยากปล่อยสัตว์นะ เพราะว่าเฮา สมัยก่อนเฮาอยู่เขต นอกมันนอกเนาะเฮา บ่ได้มาอยู่ในเมืองสินะเฮาเกิดมาเนี่ยเฮาฆ่าสัตว์หลายพี่น้องเอ้ยเฮาก็เลยอยาก ช่วยชีวิตมัน เฮาฆ่ามันหลายพี่น้องเอ้ยบ่ว่าแต่เหี้ยแต่แลน นกหนูปูจีเนาะเฮาอยู่บ้านนอกเนาะคัน เฮาบ่ฆ่าเฮาก็บ่มีหยังกินพี่น้องนะ เฮาก็เลยจำเป็นพี่น้องเอ้ย
มาไอ้ก็บอกงูแล้วว่ากูไป
เป็นให้ฆ่าก็เลยเฮามาอยู่ใน เขต ในเมืองในนาเนาะอยู่ในเมืองเฮาก็เลยแบบ เห็นมันก็เลยอีโตนมันนะก็เลยว่าบ่อยากฆ่าก็อยากปล่อยมันนะเพื่อตอบแทนสิ่งที่เฮาฆ่าไป ถึงว่ามันสิบ่100% ก็อย่าเนาะ แต่ว่ามันก็
ฮะ
ลดเบาแบ่งภาระสัตว์ที่
ให้ต้นเมาวะ เลยพ่อ
เฮาจะปล่อยมันไปเนาะ โอ้เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว เห็นแล้วเนาะ
เนี่ยทุกคน
เออกำลังใหญ่พี่น้องกำลังใหญ่ ว่าปีกายมันสุกเนาะคิวเนาะเดือนเก้าเนาะ ตัวใด นี่เด้พี่น้องต้นหมากเมาพี่น้องเห็นแล้ว <laughs> ยังกินบ่ได้เทื่อเนาะ ยังกินบ่ได้ มันยังหน่วยน้อยอยู่หากเป็นได้ในปีนี้เป็นได้กว่าปีกายเนาะ
จิบมึงจิบมึง
สมไม่สมนะ
จิบจิบจิบ
เอาใบมันนี่ไปต้มเนาะพี่น้องเนาะ ต้มใส่ปลา แซ่บบ่เขียว
เนี่ย เมื่อก็เด้อก่อน
ใส่ นี่เนาะพี่น้องเนาะ มันกำลังใหญ่
เนาะกินให้เบิ่งพี่น้อง
กินไว้ตะเกียบ
นะ
เอากับ สมคัก คักบ่ โอ้ เนี่ยต้นมังเมาพี่น้อง มีหลายต้นอยู่แต่ว่าเฮาสิถ่ายให้เบิ่งซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าปกติแล้วมันสิอยู่เทิงพุ่นหลายเนาะขึ้นไปเทิงบ่เขียว โอ้ยขี้กังกือสู้หลายแท้ โอ้ยพี่น้อง นี่แหละคือเพลงมันฮ้องว่าขี้กังกือตกสาง <laughs> อันแดะ โอ้ยมาอยู่หยังอยู่ในเต็มอัญญาอยู่ หลายเนาะพี่น้อง ขี้กังกือตกสาง
มึงไปได้กลัวกูญาติ
ต้นบักเมา อยู่บ้านเนาะทางเมืองโค้งพี่น้องบ้านข่อยเนาะบ้านข่อยอยู่เมืองโค้งเนาะข่อย ตอนข่อยยังเป็นเด็กๆเด็กน้อยนะข่อยสิเว้าเรื่อง อดีตให้ฟังเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยยามเฮาเลี้ยงควายนะ เลี้ยงควายนะเฮาตำแจ่วไป ช่วงนี้มันกำลังแบบมันกำลังเป็นเนาะกำลังเป็นหลอกเขาเอิ้นว่าเป็นหลอก บ่ทันได้เป็นหมาก
คือมันตัวมันไงแต่
ประมาณเดือน 8พี่น้องเดือน6เดือน7เดือน8เฮา ลำหน้านะเฮ็ดนาเนี่ยเฮาไปในป่าเฮาตำแจ่วไปนะโอ้ ซึ่งข่อยมักที่สุดเนาะหมากไม้นี่เนาะมักหลายเนาะ มักอันนี้นะหมากเมา เพราะว่ากินลงไปแล้วมันสิจังได๋แหละมันสิฝาดแล้วมันก็สิส้มๆฝาดๆแล้วมันสิ ปัวลำไส้เฮานะผู้มักเป็นกระเพาะเฮากิน มันคล้ายๆกับ มันเป็นหมาก หมากหยังวะ
ยืนคือ
บ่เกี่ยว
ตัวใหญ่แต่
ว่าตัวใหญ่เลยเนาะ มันสิเป็นแบบบางอันนั้นนะ มะขามป้อมพี่น้อง เป็นเกินว่าเป็นยาดีนะ
ช่วงโควิด
ปัวลำสอกลำไส้เฮากินแบบ
ช่วงโควิดฝนตก
มักเมาคือกัน
พ่อช่วงโควิดฝนตกเนาะ
มีบางคนเขาเอาไปนั่นเขาเก็บไปในเวลามันสุกมันสุกมันประมาณเดือน8พี่น้อง
บ้าน
เดือน7เดือน8แล้วเขาก็จะเอาไปมักเนาะมักเฮ็ดไวน์เฮ็ดหยังนะมักเมาแซ่บ อย่าเตะเลยเตะ เดี๋ยวภารกิจเฮาเบิ่งต้นมักเมาเนาะก็ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะ
มา
ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำกัน
ในเมืองเฮาอยู่
โอ้ผลได้เมืองปักเซ่พี่น้อง ตอนนี้ก็กำลัง โอ้เป็นเมืองที่ขยายตัวไวเนาะแข็งเนาะ แข็งจำปาสักเนาะ กันเจือนแล้วนี่ก็โอ้งามหลายพี่น้องเอ้ย เอาสิมาเว้าเรื่องอันนั้นเนาะหมักเหมาเนาะ มันก็สิเป็นแบบว่าขามปลอมเนาะ ฝาดฝาดๆส้มๆน้อยนึง ถ้าคิดบ่ได้น้ำมากินบ่ แซ่บบ่กินหมักเหมา
เสียจุ่ม
แซ่บเนาะ
เงินอยู่5,000
ไปซื้อหยัง
ซื้อขนม
เอาซื้อน้ำที่กินอยากกินน่ะ
น้ำน้ำน้ำเนาะ
วันนี้เฮามาถ่ายคลิปมาเนาะกินเนาะ
ถ่ายคลิป
ฮะ
ถ่ายคลิป
เฮามาถ่ายคลิปมือกับสามีเด้มีมีเนาะ
เออเต้น
เฮาถ่ายคลิปเด็ดพี่น้องเอ้ย ก็ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ สภาพ วัดหรือว่าวัดผู้สะเราก็ได้เนาะวัดผู้สะเราก็ได้เพราะว่าวัดหลายอยู่นี่เพราะ วัดประมาณ6-7แห่ง <laughs> 6-7บอนพี่น้องวัด เพื่อนคนก็บ่หลายแต่ว่าวัดหลายพี่น้อง ก็เอิ้นว่าวัดผู้สะเราก็ได้เนาะมันเป็นวัดเป็นสถานที่วัด อุ้ยแดดหลายพี่น้องเอ้ย แดดแห้งเพราะว่า ช่วงนี้เฮามาประมาณ4โมงบ่คิว เฮามา4โมง
ได้แล้วนะนี่
4โมงบ่ทัน5โมงแล้ว แสงพระอาทิตย์บ่ทันตกดินมันก็เลยแบบ
เฮ้ยมึงแจ้งพระอาทิตย์มึง
เออ มันไปนั่งอยู่จิ อันนี้เขามาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เขามาอยู่แบบ เจ้าของคนแบบ คนบ่เต็มบ่หยังนะพี่น้องครับแต่ว่าเขาไล่หนีได้ แต่กี้มาอยู่หลายเป็น10กว่าคน เขาไล่หนีนะยังมาอยู่ ยังมาอยู่คืนนะ เพราะว่าใน มันเป็นป่าสงวนเนาะวัดพุทธสะเดาแต่ขนาดเขาตัดไม้ยังบ่ได้เลยอยู่นี่ มันมาตากเครื่อง คนจรจัด คันสิว่าได้ว่าคนจรจัดนะ มาอยู่แต่มันโหกบัดนี้เนาะ คือปีกายจังซี่
มา
อยู่
สายไฟนี่วะ
อย่าไปจอกนะ อยู่เก้าคน 10 คนมันโหก คันมันโหกหลายเขาก็ให้ย้ายหนี ย้ายแล้วก็ยังบ่หนี ยังอยู่คือเก่า คนจรจัดพี่น้องเอ้ย ก็
คน
คือเห็นเขาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
คน
แต่เฮาก็ซอยเขาบ่ได้ดอกเนาะ แต่อีโตนได้แต่อีโตนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาก็บ่มีแฮงทรัพย์สิไปซอยเขาได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้แต่ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำกันเนาะ คนหลายพี่น้อง คนแถวพุ้นสิหลายเนาะ ไปข้างพุ้นเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งยาวๆไปนำกันเนาะ
ไปหินก่อนบ่
ฮะ
ไปหิน
ไปเล่นหินบ่อนหั้นเนาะ บ่อนเฮาถ่ายทำ บ่อนเฮาถ่ายทำเพลงของไหมไทยเนาะ เฮาเต้นเนาะกี้เนาะ เต้นกับอีมีกับมีมีพี่น้องเอ้ย ไปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกันพี่น้อง
มีบ่ได้มา อีมีเมือบ้านแล้ว
สามีมีมีแล้วเมือบ้านเนาะ เมือเมืองโขงพี่น้องเอ้ย หลานเมือเมืองโขงเนี่ย ได้บ่ได้มา
ร้อนซกติ
หินก้อนใหญ่ แต่เกี่ยวระวังตกลงหั่นแหละ มันเป็นเหลี่ยมเป็นสัน ตกปุกลงหั่นแหละเจ้า โอ้ เดี๋ยวสิเก็บภาพให้พี่น้องได้เบิ่งนะ ว่ารถเขาแล่นมาจากขัวเนาะ โอ้ งามงามพี่น้อง เบิ่งท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ สิมีรถหลาย รถแล่น รถน้อย รถใหญ่พี่น้องเอ้ย แล่นออกจากขัว ขัวข้ามเมืองปากเซเนาะ มาหาวัดภูสะเดา โอ้ รถหลายพี่น้อง รถหลายช่วงนี้เนาะ ช่วงนี้เขาเปิดเนาะ ช่วงเขานั่นนะ ช่วงล็อกดาวน์ โอ้ ไปมาบ่ได้เลยนะเขตนี้ ตำรวจเพิ่นยามเนาะ เพิ่นบ่ให้รถแล่น แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็เปิดให้แล่นนะพี่น้องเอ้ย ก็เลยพี่น้องเจอว่าวันนี้เนาะ คือเอ็กคิวสั่งถ่ายเนาะ ถ่ายฟ้อนอยู่นี่ ถ่ายหยังคิว
ถ่ายเพลงสวัสดี
<laughs> ถ่ายมิวสิกเนาะ ระวังตกหั้นได๋ ไปนั่งก่อน เมื่อย เมื่อย